ตั้งใจ โบราณ มีคำพังเพยพูดขึ้นว่า ความตั้งใจที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อันนี้ดูเหมือนจะเป็นความจริง และเป็นคำที่ ใหม่อยู่เสมอ เพราะเหตุใด งานทุกประเภทเมื่อต้องการผลสำเร็จแล้ว มันสำเร็จที่ใจที่ตั้ง เมื่อใจตั้งและมีความเพียร ด้วยดี ความพยายามด้วยดี น้อมไปในทางดี เพื่อผลงานคือความสำเร็จ การภาวนาเป็นงานส่วนหนึ่ง ที่เราทั้งหลาย ปฏิบัติสืบเนื่องมาตามลำดับ เป็นงานส่วนละเอียด เพราะฉะนั้นการปฏิบัติงานนี้จะต้องอาศัยสติอาศัยปัญญา พินิจพิจารณา ให้ถูกต้อง ตามหลักตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะทางนี้พระองค์ได้พิสูจน์เป็นทางหมดจด เป็นนิยานิกธรรม สามารถนำ ผู้ดำเนินเดินตาม ให้ได้ถึงจุดหมายปลายทาง คือความสิ้นทุกข์ คำว่าทุกข์ เราทั้งหลายก็ทราบกันอยู่ดี เพราะมีอยู่ในตัวของเราทุกๆคน มากน้อยเท่าไรเราก็พยายามเอาสติ สติของเราระลึกขึ้นมา สำรวจตรวจดู เราก็จะรู้ได้ ว่าทุกข์ มีรสชาติเป็นอย่างไร น่ายินดีหรือปรารถนาปลื้มใจอย่างไรบ้าง เมื่อมันเกิดขึ้น ในตัวของเรา คำว่าเกิดขึ้นในตัวของเรานี่ เราพูดโดย ธรรมดา ที่จิตใจมีอุปทานขันธ์ กายนี่เราก็ถือว่าเป็นตัวของเราเสียก่อน ถ้าหากว่าเราเห็นอนัตตาชัดแล้ว เราก็ไม่ต้องมา ให้ปฏิบัติ อบรมอย่างนี้ให้ยาก แต่ ทำส่วนนั้นยังไม่ปรากฏ เราก็อย่างไรเราก็ต้องมีอุปทานยึดถือ เพราะฉะนั้น เหมือนกับเราสวดเมื่อกี้ ท่านก็ยอมให้สมมติว่า ตัวของเรา ยังโคเมกายโยกายของเรานี่แหละนั่น เพราะฉะนั้น ทุกข์ที่มีประจำตัวของเราก็หมายถึงทางกายด้วยทางจิตใจด้วย ทุกข์ทางกายมีประมาณเท่าใด ตามหลักสัจธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์วางไว้ ทุกข์นั้นควรกำหนดรู้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่อยากจะรู้ทุกข์ พอทุกข์เกิดขึ้นแล้วเกิดความรังเกียจไม่ต้องการไม่ปรารถนา เลยสร้างตัณหาคือความอยาก ให้มันดับไปให้มันหมดไป มันจะดับไปที่ไหน เมื่อขันธ์ยังมีอยู่ในตัวของเรา รูปขันธ์เมื่อเราพิจารณาแล้วก็เต็มไปด้วยความแก่ ชราคล่ำคล้าทรุดโทรม ความแก่ความชราเหล่านี้ไม่มีใครปรารถนาไม่มีใครต้องการ เมื่อแก่ชราเกิดขึ้นแล้ว ทุกข์ ที่ไม่เป็นไปตามความต้องการของเราก็ปรากฏขึ้นมา นอกจากนั้นยังเป็นที่เกิดแห่งโรค เป็นบ่อเกิดแห่งโรค โรคย่อมเกิดได้ทุกแห่งทุกส่วนของรูป เต็มไปด้วยโรคมีประการต่างๆโรคทางตาก็ย่อมเกิดขึ้นได้ทางหูก็ได้ทางจมูกก็ได้ ทางลิ้นก็ได้ ทางมือก็ได้ทางเท้าก็ได้ มีอวัยวะส่วนไหนก็ปรากฏว่าในตำรา หมอรักษามีโรคอยู่ทั่วไป นี่เราก็ทราบชัดตามความเป็นจริง แต่ถ้าหากว่าเราจะต้องการประโยชน์จากสิ่งที่ทุกๆนี่แหละ เราสร้างสติระลึกกำหนดรู้ขึ้นมาให้มันชัด ตามความเป็นจริง การรู้ทุกข์มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ในข้อนี้มีประโยชน์มากทีเดียว ทุกข์ไม่ใช่จะรู้ได้ทั่วถึงทั้งหมด ทำให้สร้างสติปัญญาเพราะทุกข์มีทั้งหยาบมีทั้งปานกลางมีทั้งละเอียด ปัญญาที่จะรู้ทั่วถึงทุกข์ ท่านว่าปัญญาดวงนั้นเป็นปัญญาอย่างสูงอย่างละเอียด เป็นโลกุตระปัญญาปัญญาอย่างสูง เหนือโลก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ทุกบางส่วน เราก็เห็นได้ด้วยปัญญาของเราธรรมดานี่แหละ ไม่จำเป็นจะต้องปัญญาอย่างสูงเสมอไป เพราะมันปรากฏขึ้นเมื่อไหร่เราก็ได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ ข้อสำคัญเรา สร้างสติ ความระลึก ให้ชอบ ความระลึกชอบเป็นสิ่งที่สำคัญ จะได้เกิดความเห็นชอบ ลึกชอบนั้นลึกหาความจริง ระลึกตามความจริง เหมือนกับ เราสวด กายคตาสติคือระลึกดูกายของเรา มีอะไรบ้าง เมื่อเราลึกรู้ความจริงส่วนทุกข์ เป็นส่วนผสมจากสิ่งต่างๆ มันเกิดขึ้นมาเพราะความผัสสะ จึงมีเวทนา เพราะฉะนั้นถ้าหากเราแยกส่วนออกแล้วไม่มีผัสสะแล้วเวทนาก็ต้องดับ ในการกำหนดพิจารณาให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริง เราสามารถจะแยกทุกข์ให้มันหมดกำลังไป เหมือนกับเราสวดแยกกายมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อ เมื่อเราแยกไปดูไปสติระลึกให้ จิตใจได้ รู้ความจริงบ้าง จิตใจนี่ถูกหลอกมาหลายภพหลายชาติหลอกว่าเป็นของตนตัวตนของตน หลอกว่าจะมีความสุขหลอกจะมีความสวยงามมีความมั่นคงพยายามตกแต่ง ทนุบำรุง เกิดความมอมเมา จิตของเราเอง ไม่ได้รู้ตามความเป็นจริง มีแต่ทางเดียวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงวางไว้เท่านั้น ได้มีโอกาสที่จะสอดส่องมองดู สภาวะธาตุสภาวะธรรมประจำตัวของเรา ให้รู้ได้ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ยกโทษไม่ใช่ตำหนิไม่ใช่ เราเห็นสิ่งเหล่านี้ทุกเท่าไหร่ อะไรเกิดขึ้นแก่จิตใจ แน่นอนแล้วเกิดเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ จิตใจผู้เห็น มันมีความเบื่อหน่ายคลายความยินดี มีความสงบ มีความหมดจดในจิตในใจ ยิ่งเห็น ตามความจริงดูทุกส่วนในภายในล้วนแต่ เป็นของไม่สะอาดโดยกลิ่นก็ไม่สะอาดสีก็ไม่สะอาด แล้วก็เป็นของไม่มั่นคงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เราไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ยิ่งเห็นชัดอย่างนี้ จิตยอมรับความจริงอย่างนี้แหละจิตจะเบาไม่น้อย จิตจะผ่องแผ้วไม่น้อย เราพยายามสอดส่องมองดูให้ชัด ไม่ต้องรู้มาก รู้อย่างใดอย่างหนึ่งให้มันถึงสภาพความจริงให้จิตรับรอง ในอาการสามสิบสอง ในสมัยครั้งพุทธกาล อริยสาวกทั้งหลายเมื่อก่อนที่ท่านยังไม่เป็นอริยสาวกยังเป็นพุทธปุถุชนอยู่ ไม่ได้สดับตรับฟังศึกษามากเหมือนกับพวกเราสมัยนี้โดยซ้ำไป เคยพบในตำนานบางคนไปบางบางคนก็ไปเรียนจากพระครั้งเดียวเท่านั้นไปถึงบ้านก็ไปท่องอาการสามสิบสองนี่แหละ เมื่อท่องจำได้ละเอียดแล้วก็พยายามเจริญอาการสามสิบสองภาวนา มีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนัง ทำอยู่แต่เฉพาะตอนนี้ ทันใดนั้นไม่นานเท่าไหร่ จิตใจเข้าสู่ความสงบ มีความสุข เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าเกิดความเพียรเกิดกำลังใจขึ้นมา พิจารณาอาการสามสิบสอง เห็นแจ้งชัดตามความเป็นจริง จิตมีความผ่องใสผุดผ่องสะอาด สามารถรื้อถอน อัสมิมานะความถือตนถือตัวสำคัญหมายเหมือนแต่ก่อน จิตเข้าสู่ ความหลุดพ้น เหนือโลก โลกครอบงำจิตไม่ได้ จิตมันหลุดออก จากนี้ไปครอบงำโลก แล้วก็โลกุตระจิต จิตเหนือโลก นั่น ส่วนพระสงฆ์ ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อได้ บรรพชาอุปสมบท ศึกษาธรรมวินัยอยู่กับ อาจารย์หรืออยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอสมควรแล้ว ก็กราบลาพระศาสดาไปเจริญสมณธรรม ท่านเหล่านั้น ก็เจริญอาการสามสิบสองนี่เอง ตัวเองเจริญอย่างไรก็บอกสอนโยมให้เจริญอย่างนั้น บางครั้งก็โยมได้บรรลุรู้ธรรมก่อนพระยังไม่รู้ก็มี เพราะฉะนั้นการบรรลุไม่ใช่เสมอไปไม่ใช่ว่าเป็นพระแล้วจะได้บรรลุง่ายกว่าโยมก็ไม่ ก็ไม่ใช่ อันนี้แล้วแต่บุญวาสนาสติปัญญาบารมีแต่ละบุคคล เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย อย่าผูกขาดว่าเราเป็นโยมอาจจะรู้ไม่ได้บรรลุมันได้อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ หรืออย่าทะนงตัวว่าเราเป็นพระได้บวชแล้ว เราจะรู้ได้โดยไม่ยาก จะมีความรู้สูงเสมอไปก็ไม่แน่ ที่สำคัญที่สุด ไม่ควรประมาท ใครก็ตามไม่ควรประมาทตัวของเราเอง ทำอย่างไรเราจะได้ ใช้ขันธ์ของเรานี่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เมื่อก่อนที่มันจะผุพังทำลายไป ก่อนที่จะหมดไป เราใช้สติระลึกใช้ กายใช้ทุกส่วนให้ได้ บำเพ็ญบารมีการกุศล ตลอดเวลา ต้องอาศัย ความปรารภโดยอุบายแยบคายในจิตใจอยู่ตลอดเวลาเราก็มีโอกาสที่จะได้ บำเพ็ญกุศลอยู่ตลอดเวลา เดินไปไหนมาไหนเราระลึกนึกรำพึงธรรมมีสติสำรวม อยู่โดยเฉพาะยังจะได้เป็นประโยชน์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเรามีสติกำกับรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ชื่อว่าเราได้อยู่ในฌานอยู่ตลอดเวลา เพราะคำว่าฌานก็คือความ ที่มีสติเพ่งอยู่รู้ตัวความเคลื่อนไหวของตัวเราตลอดเวลา เราทำการงานใดๆที่เป็นสัมมากัมมันโต คือการงานที่ชอบคำว่าการงานชอบนี่ ก็มีความกว้างเหมือนกันแม้แต่ทำมาหากินทำการงานหาเงินหาทองถ้าหากเราไม่ ทำด้วยการทุจริตทำด้วยความบริสุทธิ์ มันก็เป็นการงานชอบเป็นมรรคของเรา เป็นหนทางของเราไม่ใช่เป็นเครื่องขัดข้อง ไม่ใช่เป็นหนทางที่ผิด เราได้ ทรัพย์สินจาก สัมมากัมมันโตการงานชอบก็เป็นสัมมาอาชีโวที่เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ เราใช้สอยไปในถูกหนทางเลี้ยงชีวิต โดยเฉพาะไปตาม หลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเราก็ได้ดำเนินเจริญตามอริยมรรค ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้วางไว้ก็ชื่อว่าเราได้ใช้ตัวของเรา ให้เกิดประโยชน์อยู่ตลอดเวลา ทีนี้เรามาตรวจสัมมาวาจาการพูด เราก็มีสติไม่จำเป็นจะต้องพูดใน สิ่งที่ อันเป็นเหตุให้เกิดจิตใจมัวหมอง เรียกว่ากิเลสหรือเรียกเป็นอกุศล เราพยายามพูดแต่ในทางที่ชอบ ในความสัตย์ความจริง เพื่อฝึกการพูดของเราให้อยู่ในขอบเขต อยู่ในการอบรม เพื่อให้บังเกิดสติระลึกชอบ ตลอดถึงการประโยคพยายาม สำรวมกายสำรวมวาจาตลอดถึงจิตใจ นี่แหละ เราทั้งหลายชีวิตของเราชั่วไม่เป็นหมัน เสียเปล่า เราสามารถ สั่งสมอบรมความดีในจิตใจของเราอยู่ตลอด ตลอดถึงสร้างสมาธิเกิดความเห็นชอบ รวบรวมกำลังความเห็นเหล่านั้น สู่ ธาตุสู่ขันธ์ณภายในของเรามันมีอยู่แล้ว สัจธรรมมันมีอยู่ตลอดเวลาประกาศตัวของมันเองตลอดเวลา แต่เรา ไม่มีโอกาสที่จะมาสอดส่องเรียกว่ามาวิจัยยะ ธรรมวิจยะเราไม่ได้สอดส่อง ให้รู้ให้เข้าใจอันลึกซึ้ง เพื่อจิตจะได้ สัมผัสกับความจริงจะได้ยอมรับความจริง จิตนี้ถ้าหากว่ามันเห็นความจริงแล้วมันก็จะถอดถอนความหลงที่เคยหลงมา นับโกฏแห่งกับอสงไขยนับไม่ถ้วน ที่เคยหลงมาแล้วที่เราทั้งหลาย เวียนว่ายตายเกิดก่อภพก่อชาติ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ ที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายไม่เคยเป็นญาติพี่น้องกันไม่มี ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติ เป็นพี่เป็นน้องไม่มีการเกิดของภพของชาติบางครั้งพ่อแม่มาเป็นลูกก็มีมาเป็นพี่ก็มีมาเป็นน้องก็มี บางทีน้องพี่ลูกหลานมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายหมุนเวียนกันอยู่อย่างนั้น บางคนยังระลึกชาติได้ตายจากมาพี่มาเกิดเป็นน้องก็มี ตายจากพ่อแม่มาเกิดในท้องลูกก็มี มันหมุนเวียนอยู่นี่มันรู้กันไม่ได้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้แล้ว พระองค์ มองเห็นชัด เหมือนกับเรามองเห็นในตาธรรมดาเนี่ย พระองค์จึงได้ตรัสสอนไว้ ที่ไม่มีที่สิ้นที่สุด เพราะฉะนั้น เราพยายาม ทุกข์ที่ผ่านมาแล้วก็นับไม่ถ้วน เมื่อเรารู้ความจริงข้อนี้แหละ ขอพยายามตั้งใจระลึก สอดส่องดูอยู่ตลอดเวลาเราก็จะได้อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสงบ อย่างมีความเย็นเป็นสุขถึงแม้ว่าคนอื่นเขาไม่มีความสุข แต่เราอาศัย ทำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งย่อมกำจัดภัย ไม่มีอันตรายวุ่นวายเหมือนกับคนที่ไม่มีธรรมไม่ได้ประพฤติธรรม ไม่ได้ปฏิบัติธรรม เรามีพระธรรมคำสอนของพระองค์เป็นที่พึ่ง ก็ชื่อว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งชื่อว่าเรามีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเพราะเหตุใด เพราะพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงคุณ เหมือนกับวิชาจรณะสัมปันโนก็เป็นคุณของพระพุทธเจ้า วิชา วิชาที่เราทั้งหลายศึกษาศีลสมาธิปัญญา ที่เกิดความรู้ความฉลาดเป็นสรณะที่พึ่งของเรา เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่ไร้จากธรรมไม่ ไม่ไร้จากที่พึ่ง เรามีที่พึ่ง ของเราประจำอยู่เป็นหนึ่งนิด ดังบรรยายมาสมควรเวลาหยุดเพียงเท่านี้ก่อน